ครับผมอยู่ Master White อีกเช่นเคยกับการ cast เกมเกม Fate Grand Order ในโหมดกาชานะผมเนื่องจากที่ว่าก่อนหน้านี้ผมได้สุ่มกาชาของเอ่ออาร์เทเลพนากรไปหลายตัวใช่ไหมซึ่ง หนึ่งในตัวที่ผมไม่มีก็คือเฮสเลียนะผมผมก็เลยจะมาสุ่มในกาชาของเอ่อ ไอ ดี เจ พี กันนะผมว่าผมจะได้ไหมเอ่ยตอนนี้ก็เริ่มต้นด้วยสองสองเก้านะผมไปเลยดีกว่า เนี่ยแต่ก่อนไป แต่ก่อนไปผมขอเปิดห้าใบก่อน ถ้าเป็น อุ้ย เคสเลียวอ่ะโอ้โห เป็น ซี อี อืมเซเว่นใครเอ่ย Assassin เฮ้ย เคสเลียอะ เอ้า เมื่อกี้ผมมือลั่น
こんにちは。キャスターアルトリアと申します。実のところ、サーバントというのはよくわからないですが、魔術なんかでお役に立てるなら遠慮なくお使いください。え、魔術はなんかじゃない？うわぁ、こっちの世界ではそうなんですか？
ผมบอกได้แค่ว่าแม่งปาฏิหาริย์เหี้ยๆคือผมมันไม่ได้ทราบว่าถ้าผมเปิดหมดจะได้แคสเลียไหมแต่การที่ผมเปิดแบบใบแบบ เปิดฟรีอ่ะทีละหนึ่งใบผมได้แคสเลียมาเลยอ่ะผมรู้สึกว่าแบบคือเมื่อกี้ผมอึ้งนะแต่ผมเก็บอาการเพราะตอนนี้โอเคอย่าเรียกว่าสุ่มกาชาเลยเรียกว่ามา showcase ดวงขั้น level max ดีกว่า แต่การที่ผมได้ของแบบนี้ก็กับว่าผมไม่ต้องเสียเพชรในการสุ่มเอ่อแคสเลียเลย มา